ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปริ้นไปแล้วนะครับ ปริ้นไปแล้วปริ้นไปแล้ว ดูซิว่าโอ้โหนะครับ <laughs> สีเกิดความแตกต่างเป็นอย่างมากเลยนะครับ ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วผมได้ สาธิตการไล่สีนะครับ ก็คือเป็นยี่ห้อ Canon นะครับ รุ่น G2010 ก็คือรุ่นเดียวกันนะครับ แต่เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะครับ สีในสายอะนะครับ ขาดนะครับเรามาดูนะครับ อันนี้ก็ สีขาดนะครับ 2-3 สีนะครับ มีแค่สีเดียวนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ที่ผมปริ้นดูนะครับ ก็ มีออกแค่สีดำนะครับ นอกนั้นสีนอกนั้นไม่สดไม่ออกเลยนะครับ จริงๆแล้วต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แต่อันนี้คือสีมีปัญหานะครับ เพราะว่า สีมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่สีให้เต็มทั้ง สี่สีนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะลองปริ้นดูเนาะนะครับ จะลองปริ้นดู ตอนนี้กดปริ้นแล้วนะครับ ตอนนี้กดปริ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เครื่องปริ้นออกมานะครับ คือสีมันไม่มีนะครับ สีมันไม่มี มันก็เลย ไม่ออกนะครับ ดังนั้นแล้ว วิธีการนะครับ ก็เพราะว่าเพื่อนๆบางท่านบอกว่าทำตามคลิปแล้วนะครับ ก็ยังทำไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมก็จะอธิบายอีกรอบนึงนะครับ ก็คือ ตรงนี้มันขึ้นเลข1ตามปกตินะครับ สีก็มีครบนะครับ สีก็มีครบ นะครับ คือสีเราเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีปัญหา เพียงแต่มันขาดสายข้างในเท่านั้นเองนะครับ เราก็กดปุ่มเครื่องมือตรงนี้นะครับ กดไป1ครั้ง กด1ครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นปุ่มเครื่องมือ ทีนี้เรากด เลือกไปให้เป็นเลข10นะครับ 6 7 8 9 10ขึ้นเลข10ปุ๊บนะครับ ทีนี้เราก็มากดปุ่ม Start Color ตรงนี้นะครับ ปุ่มสุดท้ายนี่แหละนะครับ กดไป ตอนนี้ สังเกตได้ยินเครื่องนะครับ เครื่องก็จะมีการทำงานนะครับ ตรงนี้ก็จะ คือเครื่องกำลังทำงานนะครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ เราก็รอก่อนนะครับ เพราะตอนนี้เครื่องกำลังดูดหมึกนะครับกำลังดูดหมึกเข้ามาในสายนะครับ เรารอแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ เราก็รอสักครู่ คือครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็ได้ สาธิตรุ่นนี้แหละนะครับ เพราะว่าอาการเหมือนเดียวกันเลยนะครับ ก็ไม่รู้เป็นไรนะครับ <laughs> ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ ก็มีคนใช้เยอะเหมือนกันนะ แต่ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนะครับ เกี่ยวกับสายหมึกขาดนะครับ คือหมึกในสายมันจะขาด ก็หลายคนก็คือไม่รู้จะแก้ไขยังไงนะครับ ก็ทิ้งเอาไว้เฉยๆนะครับ เครื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับ น้องคนหนึ่งเขา ก็ไม่ได้ใช้นะครับ เขาบอกว่า มันไม่ออกนะครับ ผมก็เอามาทำเหมือนกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ รอสักครู่ครับ สังเกตตอนนี้เสียงนะครับ เสียง เครื่องเหมือนกับมีการหมุนนะครับ เหมือนกับมันมีการดูดหมึกขึ้นมานะครับ เดี๋ยว หลังจากครบกระบวนการตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะลองปริ้นดูนะครับว่าสีจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ อันนี้คือล่าสุดที่เราปริ้นเมื่อกี้นะครับ สีดำออกตามปกติ นะครับ แต่ที่เป็นสีเหลืองสีแดงสีเงินรู้สึกว่า สีเพี้ยนๆนะครับ ก็คือสีไม่ยอมออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบนะครับ ไม่รู้ว่าสีจะสดเหมือนในจอหรือเปล่าสีจริงๆต้องเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือจากหน้าจอนะครับ ก็มาเปรียบเทียบกันดูนะครับ คือมีน้องคนหนึ่งเขา มาคอมเมนต์นะครับ บอกว่าคือทำตามแล้วนะครับ ผมก็แนะนำบอกว่าให้ทำ สองรอบนะครับสองรอบสามรอบ ถ้าหากว่ายังไม่ดีก็ทำหลายๆรอบก็ได้อย่างเงี้ยนะครับเขาก็บอกว่า ทำตามหลายๆรอบแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ คือ ก็วันนี้ผมก็เลยมาสาธิตให้ดูอีกทีนึงนะครับ เนื้อหาก็จะเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะครับ แต่ครั้งที่แล้วนี่คือผมเปิดฝาขึ้นนะครับ เปิดฝาขึ้น นะครับ เพื่อให้ดูการทำงานของหมึกนะครับไหล แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้เปิดฝา นะครับ ไม่ได้เปิดฝา เพราะว่าการเปิดฝาเราต้องมีไม้มาจิ้มนะครับ วันนี้หาไม้ไม่เจอไม่ได้ก็เลย ไม่รู้จะเอาอะไรมาจิ้มนะครับ คือจริงๆแล้วเราไม่จิ้มตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็เราก็ปิดฝาแบบนี้เลย นะครับ เราก็ปิดฝาแบบนี้เลย ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการดูด น้ำหมึกนะครับ บางคนเขาก็กดแค่เลข3นะครับกดแค่เลข3แต่ก็ หมึกมีการย้อนกลับนะครับคือมันดูดขึ้นมาแล้วแล้วก็มีการย้อนกลับดังนั้นแล้วกดเลข3ผมก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับส่วนใหญ่ผมก็ใช้การกดเลข10นี่แหละนะครับกดเลข10ปุ๊บแล้วก็มากดปุ่ม color ตรงนี้นะครับแต่มันจะนานหน่อยเลข10นะครับคือเลข3มันจะไวแป๊บเดียวนะครับแต่หมึกมันมีการไหลย้อนกลับนะครับอันนั้นข้อเสียเนาะข้อดีก็คือไวแต่ เลข10ก็ อาจจะช้านะครับแต่น่าจะชัวร์กว่านะครับ ตอนนี้หมึกก็ น่าจะ ไหล น่าจะใกล้จะครบทุกสีแล้วล่ะนะครับ สังเกตจะได้ยินเสียงนะครับ คือจะได้ยินเสียงนะครับคือมันกำลังทำการดูดหมึกนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับสังเกตไหมครับคือสีเนี่ยจะมีการลดลงไปเยอะเลยนะครับเนี่ย คือก่อนหน้านั้นก่อนที่ผมถ่ายครั้งแรกใช่ไหมนะครับต้นคลิปน่ะตรงนี้สีจะอยู่ระดับบนนะครับแต่ตอนนี้ สีไหล ลดลงเยอะเลยนะครับก็แสดงว่ามันมีการดูดมีการชาร์จหมึกเข้าไปในสายนะครับ ชาร์จหมึกเข้าไปในสาย ก็ร่วม10 นาทีได้นะครับเนี่ย เกือบ10 นาทีนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปมาก็ประมาณ10 กว่านาทีนะครับ10 นาทีนิดๆนะครับ เครื่องก็ยังทำงานไม่เสร็จ ก็ถ้าหากว่าเราจะใช้วิธีนี้ก็ ใจเย็นๆหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่รีบร้อนแนะนำให้กดเลข3ดีกว่านะครับแต่ถ้าหากว่าเรา ไม่รีบร้อนนะครับชัวร์ๆก็แนะนำให้กดเลข10รอครับรอครับจะให้ชัวร์ต้องรออย่างเดียวครับ ยังมีการหมุนอยู่นะครับ หมุนหมุนหมุนไฟก็มีการกระพริบนะครับเครื่องก็มีเสียงดังนะครับ อ่ะ เสร็จนะครับ เสียงไม่มีนะครับตรงนี้ขึ้นเลข1นิ่งๆไฟไม่มีการกระพริบ นะครับอ่ะโอเค เราจะมาลองกันดูครับอ่ะลองปริ้นกันเลยนะครับ เรามาลองปริ้นกันเลยนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มปริ้นเหมือนเดิมครับ กดไปแล้วครับ กดไปแล้ว ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ปริ้นไปแล้วนะครับ ปริ้นไปแล้วปริ้นไปแล้ว ดูซิว่าโอ้โหนะครับ <laughs> สีเกิดความแตกต่างเป็นอย่างมากเลยนะครับมาละมาละ เกิดความแตกต่างเป็นอย่างมากนะครับ นี่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ก็ ได้ผลนะครับสำหรับวิธีนี้ ยังไงเพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะครับ คือเห็นผลกันชัดเจนเลยนะครับว่าสีมีการชาร์จหมึกขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะลองเปิดดู สายหมึกข้างในว่า สายเต็มสายทุกสายไหมนะครับผมเปิดขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เต็มทุกสายเลยครับ ใช่ไหม ตอนแรกที่เราเปิดนะครับมันมีแค่ สีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ สังเกตนะครับอันนี้ชัดๆเลยนะเต็มทุกสายเลยนะครับ สีเต็มทุกสายเลย ไม่มีสายไหนที่ขาดเลยแล้วสีหลังจากที่เราปริ้นไม่มีการไหลย้อนกลับ นะครับสังเกตนะครับ แต่วิธีนี้นะครับก็คืออาจจะช้านิดนึงประมาณ10 นาทีนะครับเพื่อนๆให้เวลาเลยนะครับก็คือประมาณ10 นาที ประมาณนี้นะครับ ก็ วิธีนี้นะครับเดี๋ยวผมทบทวนเนาะนะครับ หมึกไม่ออกนะครับเราเปิดดูข้างในก็คือหมึกในสายไม่มีนะครับใช้วิธีนี้เลยคือกดปุ่มเครื่องมือเสร็จแล้วก็เลือกกดปุ่ม บวกตรงนี้นะครับกดไปเรื่อยๆจนถึงเลข10เสร็จก็แค่กดปุ่มนี้ นะครับ กด ตรงนี้1ที่กดตรงนี้1ที่เสร็จแล้วก็กดตรงนี้1ที่แค่นั้นเองนะครับกด3ที่นะครับแต่ตรงนี้ต้องเลือกเลข10นะครับแค่นี้เองนะครับหลังจากนั้นก็รอ10 นาที นะครับเครื่องของเราก็สามารถที่จะออกปริ้นออกมาแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเรามีคลิปใหม่ๆก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอบคุณครับ